คุยย้อนรอย Timeline Talk
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وصلى الله على نبينا محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله ครับสื่อสร้างสรรค์สะพานสู่ความดีทีมทีวีครับเรื่องราวที่เราเรียนรู้ ความรู้นำไปสู่การปฏิบัติ กับบุคคลสมาชิกในครอบครัวและมีเรื่องราวในอดีต ที่เป็นสิ่งที่ไม่ใช่แค่เพียงเรื่องเล่านะ แต่เป็นความจริงที่ถ่ายทอดมาและก็สามารถที่จะให้เรานั้นได้ เสริมสร้างอีหม่านศรัทธาได้ทำลายทอครับคือ รายการเนื้อหาสาระ ที่เอาเรื่องราวในอดีต มาพูดคุยปัจจุบันและก็ ทิศทางในอนาคตอินชาอัลลอฮ์ครับกับเรื่องราวดีๆอย่างนี้ครับกับอาจารย์ท่านนี้ครับท่านผู้รู้ครูผู้สอน อาจารย์อีซายุเตะครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรอฟิลอัมบิยะวัลมุรสลีนวะอะลาอาลีฮิวะซอฮบิฮิอัจมาอีนอัมมาบะดุอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์คุยกับอาจารย์เนี่ยหลายๆครั้งต้องแอบบันทึกไว้บ้าง
ครับ ครับครับ
เพราะสิ่งดีๆบางทีเราต้องจดจำที่เราเรื่องดีๆต้องจดจำแล้วไปปฏิบัติใช้แล้วมันต่อยอดได้ไง
ครับ ครับครับ
โดยเฉพาะยิ่งอาจารย์มีเรื่องราวของการพบเจอหลังๆเนี่ยเห็นอาจารย์ไปเห็นเคส
ครับ
การช่วยเหลือคนลำบากเยอะเป็นไง
ใช่ครับ
สะท้อนนิดนึง
คือ ต้องบอกว่ามันมีคำพูดหนึ่งที่ผมว่ามันใช้ได้จริงก็คือคำว่าชีวิตจริงยิ่งกว่าละครนะ
ครับ
คือบางทีเนี่ยเราบอกว่าคนในแวดวงของเราเนี่ยในกรุงเทพมหานครเนี่ยใช้ผ้าใบ
ครับ
มาเป็นฝาบ้าน เราก็คิดว่าเฮ้ยมันอาจจะเป็นที่ไกลๆอะแต่ที่ไหนได้เขาอยู่ในกรุงเทพมหานครเนี่ยแหละ
ไปเห็นจริงผ้าใบหรือว่าเป็นพวกไอ้แผ่นที่เขาเลือกตั้ง
เวลาที่เขาเลือกตั้งอะไรเงี้ยนะเอามาเป็นฝาบ้านอะไรเงี้ย
เอามาทำฝาหล่อลมมาก็พัดมีจริง
ใช่ มีจริงแล้วก็ช่วงเนี้ยเป็นช่วงหน้าฝนนะผมไปเจอเคสหนึ่งเนื่องจากผ้าใบที่เขาใช้มาเนี่ยมันขาดแล้วแล้วมันก็
อัลลอฮ์
เป็นรูแหว่งแหว่งอะไรเงี้ยนะคือและยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนเนี่ยเราสงสารแล้วก็ที่สำคัญก็คือในบ้านนั้นเนี่ยมีเด็กอีก3คนอยู่ในวัยเรียนนะป.2
ครับ อัลลอฮฺอักบัร
ป.4 แล้วก็ม.1 อะไรเงี้ยนะทั้ง3คนยังเด็กอ่ะพูดง่าย
หัวหน้าครอบครัวไม่มี
ๆครับผม
ยิงไม่
คือพ่อแม่ แยกทางกันพ่อก็ไปทางไม่กลับมาดูแลแม่ก็ไป
โอ้
แต่งงานใหม่แล้วก็ ทิ้งลูกเล็กๆไว้อยู่กับโต๊ะ
ญาติมิตรพี่น้องรวยๆไม่มีรอบบ้านอันนี้จริงนะ
คือ มันมีอย่างหนึ่งบางอาบิดีนผมใช้คำว่ากำพร้าเทียม
มันมีไงยังไงฮะ
คือกำพร้าแท้เนี่ย
อ่า อ่าอ่า
ยังมีองค์กรมาดูแลนะ
ใช่ใช่อ่าอ่า
สมมุติว่าอ้าวเด็กกำพร้าเนี่ยมูลนิธิศรัทธาชนดูแลสภายุวมุสลิมโลกดูแลอะไรเงี้ยให้รายเดือนอะไรเงี้ยสำหรับเด็กกำพร้านะ
อืม อืม ครับ อืมอืม ครับ
แต่พอเป็นกำพร้าเทียมเนี่ย น่าสงสารนะในความคิดของผมบางคนเนี่ยที่เขาไม่ได้รับการช่วยเหลือน่าสงสารกว่าเด็กกำพร้าอีก
ครับอัลลอฮ์
เพราะว่าไม่มีองค์กรไหนจะไปขอทุนที่ไหนก็ไม่ได้นะ
อืมอืมอืมครับ
เขาก็ตีรวมในเด็กยากจนแต่อย่างในเด็กกำพร้าเนี่ยมันยังมีหะดีษรับรองอะ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นก็จะมีองค์กรที่เข้ามาช่วยเหลือแต่กำพร้าเทียมเนี่ยก็น่าสงสารนะ
อืมครับ
พ่อไปทางแม่ไปทางอยู่กับโต๊ะโต๊ะก็แก่แล้วอยู่ด้วยเบี้ยคนชรา
อืม ก็แก่แล้วครับ เขาเรียกว่าปัญหาสังคมที่มันลำบากไงคนยากไร้อยู่ในหมวดคนยากไร้
ใช่ใช่ ใช่ใช่ ก็ต้องบอกว่าชีวิตจริงยิ่งกว่าละครเวลาเราไปเห็นปุ๊บเนี่ย
ต้องช่วยกัน ครับ
ทีแรกก็มีคนมาบอกผมถึงเคสนี้หลายครั้งเลยนะไอเราก็คิดไม่ถึงอะว่าจะเดือดร้อนขนาดนี้อะไรเงี้ยนะ
อืมอืม
พอเราไปถึงปุ๊บเนี่ยเราก็
ลงสัมผัสเองเป็นไง
ต้องเร่งด่วนเนื่องจากว่ามันอยู่ในช่วงหน้าฝนด้วยนะ
อืม
ก็อยากให้เขามีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแล้วก็ โต๊ะก็บอกว่าถ้ามีฝาเนี่ยโต๊ะก็ไม่ขออย่างอื่นแล้วอ่ะในณวันเนี้ยขอฝาที่เป็น กันฝนได้
ครับ
กันลมได้อะไรเงี้ยนะ
อืม
ก็ไม่ได้ขอเรื่องอื่นอะไรเงี้ยนะ
อืมครับ
ก็น่าสงสารก็ฝากพี่น้องนะใครที่ต้องการจะช่วยเหลือเนี่ย
เข้าไปในเพจของอาจารย์อิสาได้
ครับผมครับ
นะอาจารย์อิสาพิมพ์ไปศักดาอิสายุเตะได้
ครับ ครับครับ
แล้วไปช่วยเหลือกันนี่คือสิ่งเป็นการสะท้อนผมก็เคย ในชุมชนไปดูเนี่ยถ้าคือชุมชนบางทีบางครั้งเราเห็นคนที่อยู่ก็ตอบ ผมเองเนี่ยถ้ามวยลงไปดูผมคิดเหมือนอาจารย์แหละ
ครับ
เพราะนั้นผู้ใหญ่บ้านพาลงไปดูผมเห็นเลยโอ้สภาพจริง
ครับใช่
เราบางทีผ่านไปผ่านมาก็เห็นก็ตอบมันอยู่สบายพอเข้าไปดูจริงแหละเป็นหญ้าคาเนี่ยเขาก็เกี่ยวหญ้าคามาฟังนะ มาทำเป็นหลังคาพอเข้าไปดูจริงฝนตกเขาอยู่ไม่ได้เลย
ครับ ใช่ใช่
เลยระดมเสียงตามสายมันจิตดีมากผมระดมประมาณ1สัปดาห์พี่น้องเอาสังกะสีมาให้เอาเงินมาให้
ครับ
แล้วพอได้ตังมาก็สร้างเป็นบ้าน
ครับ
อย่างดีเป็นกระเบื้องเป็นอะไรเนี่ย นี่คือสิ่งที่เป็นการช่วยเหลือกันบางทีบางครั้งถ้าเราร้อยเขา อย่าลืมนะคนจนบางทีบางครั้งเขาเสียงไม่ดังนะ
ใช่ใช่
ไอเราพอมี
ครับ
power เสียงดังทำให้มันเกิดประโยชน์
ครับ
ได้ตัวอย่างฮะพี่น้องก็ช่วยกันนะฮะอย่างเพจของอาจารย์
ครับใช่ใช่ครับผม
Facebook ส่วนตัวอาจารย์ศักดายุเตะไปช่วยกันร่วมกันนะฮะไม่ขออะไรครับเป็นฝาเป็นอะไรแล้วก็มีเงินก็ช่วยเหลือกันทุกที่นะฮะ
ครับผม ครับ ครับ
ผมฟังประวัติซอฮาบะห์ในคราวที่แล้วนี่โอ้โหประทับใจอาจารย์จะให้สรุปอีกทีหนึ่งตอนที่แล้วเรื่องราวของอิกลีมาเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ชอบตรงที่ว่าเคยระดมทุน
ครับ
ต่อต้านอิสลามขนาดไหนวันนี้จะยิ่งกว่านั่นคือการมาปกป้องอิสลามเรื่องของทุน
ครับ คือสรุปก็คืออิกริมะเนี่ยต่อต้านอิสลามอย่างหนัก
ครับ ครับ
รบกับนบีทุกสมรภูมิไม่ได้รบฝ่ายเดียวกับนบีนะฝ่ายตรงข้าม
ต่อต้าน
ไม่ว่าจะเป็นบาดัตอูฮุดสงครามคอนดัก
อืม
ในขณะที่วันที่พิชิตมักกะเนี่ย ทุกคนเนี่ยยอมหมด
อืม
แต่ว่าอิกริมะก็ยังหยิบดาบมาต่อสู้อะแต่ว่าด้วยความที่คนน้อยอะนะ
โอ้แสดงคนอื่นเนี่ยยอมเพราะว่ามันแพ้เดี๋ยวนี้มันแม้
ใช่
เกลียดจนกระทั่งต่อต้านนี่ไงโอ้โหคนนั้น
ใช่ในวันที่พิชิตมักกะเนี่ยก็น
200ฮะมี
บีประกาศอะ
อ่า
โซนนิ่งอะนะ
อืม
ใครอยู่ในบ้านเนี่ยปลอดภัยใครอยู่บ้านอบูซุฟยานปลอดภัยใครอยู่ที่ปะกะบะปลอดภัยใครอยู่ที่บ้านตัวเองปลอดภัย
อ่า นี่ อ่า อ่า อืม
อิกริมะพาคนออกมาต่อต้านนะแต่ว่าด้วยกำลังน้อยอะนะ
อืม น้อยมาก
แล้วก็เจอกับเพื่อนซีก็คือคอลิดบินวาลิดฉายาของเขาก็คือไซฟุลล้อเนี่ยออกมาต่อต้าน
อืม
ปุ๊บก็หนีไปที่ไอ้ยิดดะไปที่ทะเลแดงบริเวณนั้นนะ แล้วก็โดยสารไปกับเรือก็ไปเจอพายุใหญ่ คือสาเหตุที่คอลิไอท่านอิกริมะต่อต้านอิสลามเพราะจำภาพของคุณพ่อตัวเองที่ถูกสังหารเนี่ยเป็นภาพจำว่า
อืมอืม
พ่อของฉันถูกอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดเนี่ยแทงจนตายอะไรเงี้ยนะสังหารอะไรเงี้ยจริงๆสาเหตุจริงๆที่ต้องบอกว่าเพียงพล้ำมากก็คือเด็กสองคนนะมูอาสกับมูอาวัสนะที่ไปฟัน
อืม ติดสองคนอืม ขามา
ขาม้าแล้วอบู
อืม ครับ
ญะฮัลตกลงมาปุ๊บเด็กสองคนนี้ก็ขึ้นค่อมเอามีดดาบช่วยกันกระหน่ำแทงแต่ว่าความเป็นเด็กนะ
อืม
ไม่สามารถที่จะ
ไอ้นั่นไหน
ฆ่าได้อะแต่ อับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดเนี่ยก็มาจัดการ
อยู่ในสายตาของอิคริมะห์ตลอดก็ฝังใจตลอด
ฝังใจว่าพ่อของฉันเนี่ยพ่อมูฮัมมัดทำให้พ่อของฉันตายเพราะอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดทำให้พ่อของฉันตายอะไรเงี้ยก็เลยต่อต้านอิสลามอย่างหนักในวันที่ทุกคนยอมฉันก็ไม่ยอม
อืม ไม่ยอมแล้วก็ต้องหนีดิพอไม่ยอมมันถือว่าต่อสู้แล้วก็หนีแต่
ใช่ก็คิดว่ายังไงนบีก็ไม่ให้อภัย
การมีภรรยาดีนี่เยี่ยมนะ
ใช่
พยายามที่จะช่วยเหลือสามีรัก
ใช่
ผมว่าไอ้ตอนกำลังหนีปุ๊บภรรยาพยายามตามเพื่อจะบอก
ใช่ใช่
ให้อภัยแล้ว
ใช่ใช่ อิกริมะโดยสารไปกับเรือแล้วก็ประกับตันเรือเนี่ยพวกไอ้คนใต้กงเรือนะประกาศเลยวันเนี้ยคลื่นลมแรงเราไม่รอดแน่เลย
อัลฮัมดุลิลละห์ อันตรายแล้ว
ต้องขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาองค์เดียวคืออาหรับในเวลานั้นเนี่ยที่เราเรียกเขามุชริกก็คือเขาเชื่อว่าอัลลอฮ์มีจริงแต่ว่า
อัลลอฮฺอักบัร เขามีภาคีด้วย
พวกเขาก็ ตั้งภาคีด้วยขอดุอาจากสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์ด้วยนะ เสร็จเรียบร้อยเนี่ย
ครับ
ก็รอดกลับมาได้เรือก็ต้องกลับมาที่เดิมพอกลับมาก็เจอกับภรรยาที่ตามมาคืออุมมุฮากีมนะ
อัลลอฮ์ อัลลอฮ์ ถือสารบัญมาด้วย
ใช่พ่อ
อัลลอฮ์
ก็บอกว่ารอซูลให้อภัยเลย
อัลลอฮ์
ก็กลับไปแล้วก็ เขาก็บอกว่าฉันเนี่ยแหละอิกริมะก็ประกาศกับท่านนบีเวลาได้พบท่านนบีนบีบอกคือพูดตะโกนต้อนรับเลยขอต้อนรับผู้ที่อพยพมา
มาว่า ผู้อบ อัลลอฮ์นี่สมบัติยิงคำนั้นดีใจนะโอ้อัลฮัมดุลิลละ
ใช่ เสร็จเรียบร้อย <coughs> อิกริมะเนี่ยก็ประกาศเลยบอกว่าฉันเนี่ยเคยใช้เงินในการปกป้องอัลลาตอันอุซาเนี่ยไปเยอะนะวันเนี้ยฉันจะใช้เงินแล้วก็กำลังที่ฉันมีอยู่เนี่ยเพื่อปกป้องอิสลาม
ปัจจุบันนี้เอาเรื่องนี้มาใช้ได้นะ
ใช่ใช่
หลายๆคนที่ผ่านมาใช้อะไรต่อท่านตามมัสยิดอะไรเยอะแยะมาปัจจุบันนี้จะมาช่วยเหลืองานศาสนาบ้านยูเตะอะไรจะช่วยเหลือเยอะ
ใช่ ครับ ใช่
เอาแบบอย่างนี้มาใช้ได้
ใช่ใช่
ครับผม
ทีนี้ไอในส่วนของอิกริมะเนี่ยในสงครามยัตมุกคืออิกริมะหลังจากที่เข้ารับอิสลามแล้วก็ได้รับบทบาทสำคัญสำคัญก็คือเป็นเจ้าหน้าที่เก็บรวบรวมซะกาต
อัลลอฮ์ สำคัญเลยตำแหน่ง
เป็นผู้ที่ เป็นแม่ทัพในการต่อสู้ในยุคของท่านอบูบักรเนี่ยในการต่อสู้กับพวกมุตตัด
ที่ พวกที่มาจ่ายซะกาตอ่ะ
ใช่มีคือเวลานบีเสียชีวิตไปแล้วหนึ่งก็คือมีพวกที่บอกว่านบีตายแล้วเพราะฉะนั้นซะกาตไม่ต้องจ่ายแล้ว
โอ้โหมุรตัดเลย
พวกอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นพวกที่ประกาศตัวเองเป็นรอซูล
เนาอยู่นั่น
เป็นนบีเองเลย
โอ้โห
ใช่ไหมก็ อิกริมไออบูบักรก็ต้องส่งกองทัพไปรบนะ
สั่งไป ครับ
พอไปรบปั๊บเนี่ย อิกริมะก็ได้รับบทบาทนี้ก็คือเป็นแม่ทัพเลย แล้วก็ในสมรภูมิยัตมุกเป็นสมรภูมิที่สำคัญก็คือมุสลิมทำสงครามกับยามันแล้วคือในยุคของท่านนบีเนี่ยต้องบอกว่า มุสลิมกับยะมันไม่เคยรบกันจังๆเลยพูดง่ายๆนะมีอยู่ครั้งหนึ่งในสงครามตาบุกที่นบียกทัพไปแล้วได้ข่าวว่าพวก โรมันไบแซนไทน์เนี่ยพวกนี้มาแถบเมืองชาม ก็คือเข้ามาในดินแดนของอิสลามแล้วมาปล้นสะดมมาอะไรนบีก็ยกกองทัพไปเวลาโรมันรู้ว่าอิสลามมาปุ๊บก็ถอยเข้าไปในเขตของตัวเอง
มันจะมีทัพโรมกับทัพอะไร เยเมน
ก็มีเปอร์เซีย
เปอร์เซียเปอร์เซียนี่คือ
คือตอนนั้นเนี่ยเราไม่ได้ทำสงครามกับเปอร์เซียจังๆเนื่องจากมันไกลไง
เอามาทำเนี่ย เอาเหมือนกัน
เปอร์เซีย
เราจะมีโรมันเนี่ยนะโรมเนี่ย
ใช่โรมันเนี่ยก็เนื่องจากเขาแผ่อิทธิพลมาแถบปาเลสไตน์เขาปกครองบริเวณนั้น ทีนี้มุสลิมเองเนี่ยก็ไปถึงทางด้านล่างของปาเลสไตน์ในเวลานั้นละเพราะฉะนั้นก็คือต้องพูดง่ายๆก็คือพอดินแดนติดกันก็มีปัญหากันในเนี้ย
แสดงว่าถ้า เยอรมันก็คือเยเมนคือมันก็กว้างตรงนั้นนะ
เยเมน ใช่ใช่ เสร็จเรียบร้อยเนี่ยพอยกทัพไปทางโรมันไบแซนไทน์เนี่ยเขายก ทัพถอยเข้าไปในดินแดนของตัวเองเพราะฉะนั้นในสงครามตาบุกก็ไม่ได้รบกัน แต่ไปเพียงแต่ประกาศว่าอะไร ดินแดนตรงนี้เป็นเขตของมุสลิมนะแกอย่ามายุ่งอะไรเงี้ยนะแต่พอมาในยุคของซอฮาบะห์เนี่ย
อืมอืม อืมอืมอืม
ก็มีการรบกันจริงๆแล้ว
อืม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 
เนื่องจากการขยายดินแดนของอิสลามไปเนี่ย
ครับผม
เสร็จเรียบร้อยเนี่ย ในสงครามยัตมุกเนี่ยก็กองทัพของมุสลิมมีประมาณ
อืม
40,000 โรมัน 200,000 ก็
อื
มีการปะทะกันผลปรากฏว่าทัพหน้าเนี่ยก็ปะทะกันอย่างหนักเลยท
ม อืม
ีนี้ก็ด้วยความแข็งแกร่งของโรมันน่ะนะ อิกริมะก็เลยประกาศเลยใครจะร่วมอุดมการณ์ยอมเนี่ยพวกเราจะบุกตะลุยกันไปเนี่ย
เขาเรียกว่าหัวหมูทะลวงฟันป่ะ
ใช่ใช่
เสียสละเลยแก๊ง หน่วยหน้าเลยอืม
ใครจะร่วมไปกับฉันด้วยทีนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นคนในตระกูลของอิกริมะนั้นเลยนะ 400 คนที่อาสาเนี่ย
อืม อืม อัลลอฮฺอักบัร
เสร็จเรียบร้อยอิกริมะก็พูดปลุกใจกับ ทหารของตัวเองบอกว่าฉันเนี่ยแหละเคยต่อสู้กับรอซูลในทุกสมรภูมิในทางที่ผิดซึ่งในขณะที่ฉันยังไม่ได้เป็นมุสลิมในเมื่อเราต่อสู้ในวิธีทางของอัลลอฮ์ในวันเนี้ยอันเป็นแนวทางที่ถูกต้องแล้วเราจะออมแรงไว้ทำไมอีกอิกริมาก็ถามกับทหารนะอิกริมาก็ยังพูดอีกว่าฉันเคยอุทิศชีวิตของฉันเพื่อปกป้องรูปเจเวตไม่ว่าจะเป็นอัลลาฮ์อันอุซามาก่อนหน้านี้
อืม อืม
และฉันต้องตานีฉันจะหวงชีวิตของฉันไว้ทำไมอีกในวันนี้ในเมื่อฉันจะปกป้องศาสนาของอัลลอฮ์
อัลลอฮ์ อัลลอฮฺอักบัร
คือพูดปลุกใจทหารนะหลังจากนั้นก็คือ กองทัพของอิกริมะที่บอกว่าประมาณ400คนที่พร้อมใจกับอิกริมะเนี่ยจะชะฮีดในวันเนี้ยนะก็เข้าไปเลยใน
พระจันทร์บานเลย
ประจันบานเลย400 คนเนี่ยก็ทำให้โรมันแตกพ่ายเลย
อัลลอฮฺอักบัร อืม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 
ด้วยกับกลุ่มของอิกริมะเนี่ย
ครับ
เสร็จเรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นลูกชายของอิกริมะเองคุณลุงคุณอาซึ่งอยู่ใกล้ชิดอิกริมะเนี่ย
อัลลอฮฺอักบัร
พอคอลิดเนี่ยบินวาลิดทัพหลักเนี่ยนะตามเข้าไปปุ๊บเนี่ยก็ไปเจอว่าอิกริมะแล้วก็คุณลุงคุณอาของอิกริมะรวมถึงลูกชายอิกริมะเนี่ย
อัลลอฮ์เสีย
คือกำลังจะเสียชีวิตแล้วอิกริมะท่านคอลิดบินวาลิดก็เอาอิกริมะมานอนบนตักแล้วก็ลูกชายอิกริมะเนี่ยเอาหัวของเขาเนี่ยหนุนที่ตักของ
อัลลอฮ์
คอลิดบินวาลิดนะแล้วก็ คอลิดเนี่ยก็ ป้อนน้ำให้กับอิกริมะจนกระทั่งเขาเสียชีวิตไปนะ
เสีย
ในสมรภูมิยัตมุกเนี่ยเกิดขึ้นในฮิจเราะห์ที่13ก็เป็นปลายของยุคของท่านอบูบักร อัสซิดดีกแล้วนะ
ครับผม
แล้วก็เป็นสงครามที่ต้องบอกว่าเป็นสงครามที่ชี้ชะตาระหว่างมุสลิมกับโรมันในเวลานั้นนะ ในร่างกายเนี่ยหลังจากที่ อิกริมะเสียชีวิตแล้วเนี่ยนะ
อืม
มีคน นับบาดแผลของอิกริมะถูกฟันถึง70แผล
โอ้แสดงว่า
แล้วก็ถูกฟันข้างหน้า
ไม่หนีเลย
ไม่หนี
อัลลอฮุอักบัร
แสดงว่าโอ้โหคือ
ฟันก็ประจันนะอย่างเราลักษณะเราจะฟันทางหลังต้องโดนหลังมั่ง
ใช่ใช่
นี่พอโดนก็ทะลวงทะลวงไม่หนีเลยอัลลอฮ์
ใช่ใช่จนกระทั่งอิกริมะเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วก็
อัลลอฮ์
เป็นชะฮีดนะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือลูกชายก็ชะฮีดคุณลุงคุณอาก็ชะฮีดด้วยพร้อมกับอิกริมะ
ดู เนี่ยระดมได้ข้อคิดนะ
ครับ
ระดมคนในครอบครัวหลังก่อนหน้านั้นเนี่ยเป็นคนที่ต่อต้าน
ครับ ครับ
และพอมารับอิสลามแล้วก็เอาคนในครอบครัวไปปกป้องอิสลามวันนี้ง่ายๆเลย ตระกูลเราจะเป็นตระกูล ที่ผ่านมาต่อต้านนะนี่ต่อต้านแต่วันนี้ถ้าเราหันมาเพื่ออิสลามเนี่ยหลายๆคนถึงบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยยัง
ครับอ่าฮะ
อนาถเละเทะได้วันนี้ทำงานศาสนากลัวอะไร
ครับใช่
ได้ข้อคิดเยอะ
ใช่ใช่ครับผม
นะนี่ก็คือสิ่งที่เป็นเรื่องราวที่ได้ข้อคิดวันนี้ต่อเนื่องวันนี้อีกท่านหนึ่งแหมพอฟังเพลินนะ
ครับผม ครับ
เรื่องอะไรวันนี้ใครอาจารย์
ท่านฮัมซะห์บินอบีตอเลบ
โอ้อัลฮัมดุลิลละ
คืออาหรับเขาไม่มีนามสกุลนะคำว่าบินก็คือลูกชายก็คือฮัมซะห์เนี่ยลูกชายของอับดุลมุตตะเลบ
ครับ
อับดุลมุตตะเลบก็คือเป็นคุณปู่ของท่านนบี
ก็แสดงว่า ใช่ก็หมายความว่า ก็เป็นพี่น้องของท่าน พี่น้องของพ่อท่านนบี
ใช่ คือพูดง่ายๆคืออาหรับในเวลานั้นเขามีภรรยากันหลายคนนะ
อ๋อครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนบีกับท่านฮัมซะห์เนี่ยเกิดในวัยไล่เลี่ยกันเพราะฉะนั้นพูดง่ายๆเป็นอากะหลาน
น้ากับหลานเอ้ยเดี๋ยว อากับหลานใช่
อากะหลานแล้วก็อยู่ในวัยเดียวกันด้วยนะ
ครับผม
อย่างคนในสมัยก่อนเนี่ยบางทีเขามีลูกเยอะนะ พี่น้อง10คนอย่างเงี้ยบางทีลูกชายคนโตเนี่ย
ครับ
จนกระทั่งแต่งงานแล้วกับลูกคนเล็กเนี่ยนะเป็นน้องชายคนเล็กเนี่ยบางทีวัยไล่เลี่ยกันเลยนะ
แถวคลองก็มีไอ้จู
ใช่ ใช่
กับหลานเนี่ยไล่เลี่ยกัน
ใช่
แต่ว่าคือเป็นน้าหลานกัน
ใช่เป็นน้าหลานกันอะไรเงี้ยนะทีนี้ท่านฮัมซะห์เนี่ยก็คือเป็น
ครับ
ลูกของท่านอับดุลมุตตะเลบซึ่งเป็นคุณปู่ของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะเพราะฉะนั้นก็เป็นทั้งซอฮาบะห์ด้วยเป็นทั้งคุณอาด้วยและที่สำคัญก็คือว่าเคยดื่มนมร่วมน้ำนมเดียวกับแม่นมคนเดียวกับท่านนบีก็คือนบีเคยดื่มนมของนางชวยบะห์ซึ่ง
ครับ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ฮัมซะห์ก็ดื่มด้วย
อ๋อแม่นมคนเดียวกัน
เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นพี่น้องร่วมน้ำนมกันด้วย
<laughs> เป็นอากับหลานแต่ว่าในศักดิ์พี่น้องร่วมน้ำนมกัน
ครับ ใช่ใช่ใช่
อัลฮัมดุลิลละ สวยปะ
คือในตอนเด็กเนี่ยนะคืออบูอุมามะแล้วก็อบูยะลาเนี่ย คือใน ความ ต้องบอกว่าท่านฮัมซะห์เนี่ยในวัยเด็กเนี่ยเป็นคนที่มีความกล้าหาญแล้วก็เป็นคนที่มีเกียรติแล้วก็ลักษณะนิสัยของฮัมซะห์เนี่ยอ่อนโยนนะ
โอ้โห อ๋อกล้าด้วยอ่อนโยน
อ่อนโยนแล้วก็ฉายาของฮัมซะห์ก็คืออัสดุลลอฮ์ก็คือราชสีห์หรือว่าสิงโตของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะ
smart โอ้เจ้ากล้าด้วยกล้าหาญ
และอีกฉายาหนึ่งก็คืออัสดุลยันนะก็คือราชสีห์แห่งสวรรค์ยันนะก็คือสวนสวรรค์นะท่านนบีให้ฉายานี้กับท่าน
อัลลอฮุอักบัร
ท่านฮัมซะห์ก็คืออีกชื่อหนึ่งนบีเรียกว่าท่านเป็นไซยิดชัวฮะดะห์ก็คือเป็นนายหรือว่า
อืม
นายของบรรดาชะฮีดทั้งหมด
ครับ
คือฮัมซะห์ได้รับฉายานี้นะ คือฮัมซะห์เนี่ยเป็น ลูกของอับดุลมุตตะเลบนะก็คือ ตระกูลเดียวกับท่านนบีส่วนคุณแม่เนี่ยชื่อว่าฮาละบินติวะฮับบินอับดินมานาฟนะคือวันที่จะไปขอลูกสะใภ้ให้กับอับดุลมุตตะเลบเนี่ยอับดุลลอฮ์ซึ่งเป็นคุณพ่อของท่านนบีเนี่ย ปรากฏว่า ภรรยาก็คือนางอาบินะบุตรของท่านวะฮับใช่ไหม
อืม
ในวันที่ไปเนี่ย ก็มีเรื่องเล่าว่าอับดุลมุตตะเลบเนี่ยคิดว่าวะฮับเนี่ยซึ่งเป็นคุณพ่อของท่านหญิงฟาติมา
อืม
นางอามินะเนี่ย
อืมอืม
เสียชีวิตไปแล้ว
อืมอืม
ไปก็เลยไปเข้าบ้านอีกหลังหนึ่งไปเพื่อจะสู่ขอนางอามินะเนี่ย
อืม อืมอืม
แต่ปรากฏว่าไอ้บ้านที่ไปสู่ขอเนี่ย เขายังพ่อเขายังไม่ได้ตาย
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นเหมือนกับอะไรอ่ะไปว่าจะไปสู่ขอลูกเธออะไรเงี้ยนะไปคุยเรียบร้อยแล้วอ้าวเพิ่งจะมารู้ตัวว่าเข้าผิดบ้าน
อืมอืม อืมอืมอืม อ่าอ่าอ่า
ก็เข้าใจว่าพ่อของอามีนะไม่มาแล้วแล้วก็อะไรอามีนะอยู่ในความดูแลของ
อืม
ลุงคนนี้อะไรเงี้ยนะ
อืมอืมอืม
ก็เลยเข้าไปอีกบ้านหนึ่งจะไปสู่ขอทีนี้ก็พูดง่ายๆอะไรมันอาจจะเป็นเรื่องตลกหรือเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะแต่กลายเป็นว่าอะไร
อืม อืม
เหมือนกับรับผิดชอบอะนะในเมื่อจะมาขอลูกสาวบ้านนี้แล้วเอาลูกชายก็ไปขอนางอามีนะ
อืมอืม อืมอืม
ก็เลยขอให้ตัวเองเลย
จริง เหมือนเป็นปู่นะ
ใช่
ไปขอลูกชายเลยไปเจอไปผิดบ้านมันเนี่ยตัวเองก็ได้ด้วย
ใช่ ใช่
ได้แต่งงานได้แต่งด้วย
ได้แต่งด้วย
อื มอัลฮัมดุลิลละ
เพราะฉะนั้นในวันนั้นเนี่ยเวลาไปแล้วเนี่ยก็คือแต่งงานลูกชายอับดุลลอฮ์กับนางอามีนะ
อืม
แล้วก็ตัวเองก็แต่งงานกับนางฮาลาด้วยในวันเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยที่บอกว่าฮัมซะห์กับนบีเนี่ยเกิดในวัยไล่เลี่ยกันก็เนื่องจากอะไรก็แต่งงานพร้อมกัน
อัลฮัมดุลิลละ อ๋อ ก็เนี่ย สาเหตุตรงนี้แหละ อืมอัลฮัมดุลิลละ
ก็ไล่เลี่ยกัน ทีนี้ในยุคยาฮิลียะห์เนี่ยท่านฮัมซะห์เนี่ยก็เคยร่วมรบในสงครามอันฟูยาตระหว่างตระกูล
ครับ
ไอลานกับตระกูลกินานะคือในวันนั้นเนี่ยนบีก็เข้าร่วมรบด้วยนะในสมรภูมิอันฟูยาตเนี่ย
อืม อืม
โดยนบีเนี่ยก็คือในวันนั้นเนี่ยทำหน้าที่ในการส่งลูกธนูให้กับพลธนูนะแต่ก็ถือว่ามีส่วนร่วมในสงครามด้วยคืออาหรับในเวลานั้นต้องแสดงความกล้าหาญเนี่ยเวลาสงครามเกิดขึ้นทุกคนก็ต้องเข้ารบนะแต่นะฮะฮัมซะห์เนี่ยเป็นคนที่ชอบธนู
อัลลอฮุอักบัร อืม
เพราะฉะนั้นเขาไม่ได้แบบน
อืม
บีเนี่ยคนส่งลูกธนูให้พลธนูใช่ไหมแต่ฮัมซะห์เนี่ยเขาชอบธนูตั้งแต่เด็กเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเข้าร่วมในฐานะของพลธนู
อืม อืมอืม พ้นธนูเลยอืม
บางรายงานบอกว่าแก่กว่านบี4ปีบางรายงานบอกว่าแก่กว่านบี2ปีแต่จริงๆแล้วเนี่ย
ครับ อ่ะ ครับ อืม
ถ้าความเป็นไปได้น่าจะวัย
อืม
ปีเดียวกันมากกว่านะเพราะว่าดื่มน้ำนมจากแม่นมคนเดียวกันด้วยนะ
ก็เพราะช่วงไป ใช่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 ประมาณนั้น
เพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าหลักฐานที่น่าเชื่อถือ
อืม
ได้ก็คือว่าอยู่ในวัยเดียวกับ
วัยเดียวกัน
ท่านนบีนะ เพราะว่าดื่มน้ำนมจากแม่นมคนเดียวกันด้วยนะ
อืมครับ
ทีนี้ฮัมซะห์เนี่ยก็ ชอบสงครามแต่ในขณะเดียวกันก็เป็นคนที่สุขุมแล้วก็อ่อนโยนนะ
อัลลอฮฺอักบัร
คือบางทีเราเห็นเด็กช่างกลนะ
อืมอืม
เอะอะโวยวายพยายามแสดงตัวว่าตัวเองเนี่ยเป็นนักเลงนะแต่ในขณะที่คนในอดีตอ่ะเขาวางตัวสุขุม
อืมอืมอืม อืม อืมอืมอืม
แต่ว่าเวลาที่เกิดสงครามปุ๊บเข้าสมรภูมิแบบอะไรแบบราชสีห์อ่ะ
โอ้โหแล้วกล้าหาญออกอะ
กระโจน
อ่า
เข้าร่วมสงครามเลยในพูดง่ายๆความกล้าหาญของพวกเขานะ
อ่า อ่า อาจารย์กำลังจะบอกว่าช่างกลปัจจุบันนี้ขึ้นรถเมล์ทำไม่ได้นะมีปัญหาแล้ว ไม่เหมือนราชสีห์
ใช่
<laughs> ช่างกลดูอยู่
ใช่
อันดีมากอันนี้ก็คือ นุ่มนวลแต่ถึงทีที่จะรบเก่งกาจมากอืม
ครับผม แล้วก็ฮัมซะห์เนี่ยแต่งงาน 3ครั้งนะแล้วก็มีลูก
อัลลอฮ์ สามครั้ง
6 คน
คือมีภรรยาสามคน
ภรรยา 3คนนะแล้วก็เข้ารับไอ้
อืม
คือในช่วงแรกเนี่ยที่นบีประกาศศาสนาเนี่ยฮัมซะห์ก็ยังไม่ได้สนใจนะ
ครับ อ๋อ
ในการเข้ารับอิสลาม
แต่ ต่อต้านไหม
ไม่ได้ต่อต้าน
เออเป็นอาที่ไม่ต่อต้านอ๋อแต่อานบีมีหลายแบบเลยนะ
ใช่ไม่ต่อต้าน ใช่ใช่
<laughs> บาง
อย่างบางคนเนี่ยคือด้วยความรักหลานอย่างผมยกตัวอย่างท่านอับบาสเนี่ย
อ่า อืม
รักหลานนะทีนี้ในช่วงที่
อืม
เขาเรียกสนธิสัญญาอันอากอบะเนี่ย
ครับ
ชาวเมืองยัสริบมาทำฮัจญ์ทำอุมเราะห์เนี่ยก็ชวนท่านนบีให้อพยพไปที่เมืองยัสริบนะ
อ่า เออ อัลลอฮ์ ยาสริบ
แล้วก็บอกว่าคนที่ยัสริบเนี่ยจะเข้ารับอิสลามอีกเยอะเลยก็แอบมาที่ทุ่งมีนาที่เราไปรอขว้างเสาหินกันเนี่ย
อืม อืม อืมอืม อ่าครับผม
ก็ประมาณ5กิโลจากมักกะเพื่อที่จะไม่ให้พวกมุชริกมักกะเนี่ยรู้ว่า
อืม
ชาวเมืองยัสริบสนใจอิสลามแล้วก็มาจุดไฟกันแล้วก็ต้องใช้ภูเขาบังเพื่อไม่ให้พวกนั้นเห็นกองไฟอะนะ
โอ้ โอ้ อัลลอฮฺอักบัร
แล้วก็ทำสนธิสัญญากันครั้งแรกเนี่ยก็เรื่องสำคัญก็คือกลับไปเนี่ยพวกเขาจะต้องกล้าอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา
อืม ครับ
พอมาปีที่2ที่มาทำสนธิสัญญาอันอากอบะห์กันเนี่ย อับบาสมาด้วยเป็นคุณลุงของท่านนบีนะแล้วก็ในวันนั้นอับบาสยังไม่เข้ารับอิสลามนะ
อืม อ่า
มาก็บอกกับพวกเผ่าเอาส์กับคอซารอสนะบอกว่าหลานของฉันเนี่ยอยู่ที่มักกะตอนเนี้ยถึงแม้จะมีการต่อต้านแต่ยังไงเขาก็ปลอดภัยไม่ใช่ว่าแกหลอกหลานฉันให้เดินทางไปที่ยัสริบแล้วก็จับตัวหลานของฉันให้พวกมุชริกมักกะนะ
อืม อืม โอ้โหนี่นะ อับบาสยังไม่อิสลาม
ไม่เข้ารับอิสลามแต่ห่วงหลานเนี่ย
แต่ห่วงหลานและก็ยังไม่ไว้ใจสองเผ่าจากมันยัสริบเนี่ย
ใช่ ใช่เอากับคอซารอส
เออเนี่ยจะทำงั้นนะไม่ใช่งั้นนะอ๋ออัลฮัมดุลิลละ
ใช่ใช่ เหมือนกัน
ครับ
ทีนี้ เหตุผลที่
อืม
ท่านฮัมซะห์เนี่ยเข้ารับอิสลามก็คือว่าฮัมซะห์เนี่ย
ครับ
ก็คือเป็นคนที่สุขุมไปไหนมาไหนก็จะถือธนูเสร็จเรียบร้อยเนี่ย
อัลลอฮ์
ฮัมซะห์เนี่ยก็เห็นหลานของตัวเองเนี่ยถูกอบูญะฮัลทำร้ายแล้วก็ด่าว่าที่กาบะห์เนี่ยต่อหน้าทำให้หลานเนี่ย
อืม
เขาเรียกอะไรขายหน้านะ
อืมอืมอืม
ฮัมซะห์อยู่บริเวณนั้นพอดีก็เหมือนมาทำหลานฉันทำไมอะไรเงี้ยเข้าไปก็ไป
อืมอืม
ฟาดอบูญะฮัลด้วยกับคันธนูเลย
อืม โอ้โห
ทีนี้พอฟาดอบูญะฮัลเนี่ยเป็นคนที่มีเกียรติคนหนึ่งที่เราคุยกันในคราวที่แล้วเนี่ยที่
อืม
ฉายาของเขาคืออบุลฮากัมอะไรเงี้ยนะคือเป็นคนที่มีเกียรติคนหนึ่ง
อืม
เสร็จเรียบร้อยคนก็จะเข้ามาทำร้าย
ฮัมดะ
ฮัมซะห์ทีนี้ตระกูลนบีก็เป็นตระกูลที่มีเกียรติตระกูลหนึ่งเหมือนกันเพราะดูแลกิจการของกาบะห์เนี่ยนะฮะ
โอ้ใช่ใช่ ครับ ครับอืม
อบูญะฮัลก็ห้ามคนไว้
เดี๋ยวจะเกิดสงครามใหญ่ว่าตระกูลมีเกียรตินะ
ไม่ต้อง ใช่ ใช่เพราะฉะนั้นฮัมซะห์ก็เลยประกาศตอนนั้นเลยฉันเข้ารับอิสลามแล้ว
เอาว่า อัลลอฮฺอักบัร
พูดง่ายๆเนี่ย แกต่อต้านคนที่เข้ารับอิสลามวันเนี้ยฮัมซะห์ประกาศเลย
ฉั นเข้ารับด้วย
ฉันเข้ารับด้วยใครจะทำไมพูดง่ายๆนะด้วยความที่นักเลงนะ
อัลลอฮ์ อัลลอฮฺอักบัร อัลลอฮฺอักบัร
คือไม่กลัว
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็
ครับ
พอรู้ว่าเข้ารับอิสลามเนี่ยฮัมซะห์ประกาศเลยฉันเจ้าจะมาทำร้ายเขาไหม
เนี่ย
ถ้าฉันอยู่ในศาสนาของเขาและเจ้าจะพูดเหมือนอย่างที่เขาพูดไหมล่ะ มาสิมาทำร้ายฉันถ้าเจ้ากล้าที่จะมา
โอ้โหกล้าหาญมากเดี๋ยวมาดูกันนะ
ครับ
เดี๋ยวเรื่องนี้น่าสนใจครับนี่คือสิ่งที่เป็นความกล้าหาญของ
ครับ
ในส่วนของผู้ที่รับอิสลามนะครับเดี๋ยวเรามาพักกันสักครู่ พบกันช่วงหน้าครับ
ครับ
คุยย้อนรอย Timeline Talk